มันอาการมันมาจากไหนครับ
เขาออกนี่มาครับรถหกล้อนี่น่าจะหันนะครับ
อ๋อ รถหกล้อออกมา
ครับ ตัดหน้าครับ
ตัดหน้าเลยมึงอะครับ
แล้วก็บ่อยู่เลนใดคือควบถนนนะผมจะไปทางซ้ายรถตั้งหลังก็มา
อ๋อซ้ายลงซ้ายกับมาได้ขวากับมาได้
ขวาก็บ่ได้ครับ
มันก็เลยเสียหลักขึ้นเกาะกลาง
ครับขึ้นเกาะกลางเลยครับ
อ๋อ มีรถหกล้ออีกนะแล้วรถหกล้อไปไหนแล้วครับ
หายไปไหนแล้วมั้งครับผมไปอยู่แล้วครับ
รัดเข็มขัดเนี่ยไพ่มันนะครับ
ครับ
ออกมานี่ผมให้เขาได้ตัดสินใจจะได้เล่มนะครับ
โอ้บ่ฮู้แล้วคือว่าแน่นอนแล้วครับออกมาน่ะ
เอาไปเช็คสภาพที่ขนส่ง
ครับคือไปตรวจสภาพรถมัน คนทางธนาคารเขาว่าผ่านแล้วไงครับ
อ๋อครับนี่สำรวจผ่านแล้วผมซ้ำ
ครับ
แล้วก็นี่กำลังอย่าลูกค้าอย่ามาเอาอีกนะ
น่าจะ ภาคนี่เขาลองเช็คดูกันวันสองวันก็ครับ
แล้วเขาก็เอามาประสบอุบัติเหตุนี่เห็นก่อน
ครับ โอ้แต่ อันนี้เป็นน่าจะหันนะขออนุญาตการ
สวัสดีครับผม บอกเป็นอย่างนักครับ
ครับก็มันเป็นรถตู้เอาไปที่ขนส่งนะครับ
เดี๋ยวได้ลงได้รถยกเลยนะ มีคนโดยสารอยู่นะ
บ่มีครับ
มาคนเดียวครับ
ครับ
จะไปไหนมา
ไปขนส่งครับ มันมีรถก็ออกมาตั้งแต่นี้ครับเราขี่มาแต่มันอยู่ครับมันจะไปซ้ายก็บ่ได้รถเป็นหลังมาครับจะไปขวา
ผ่านมาช่องเลย
ผมมาช่องนี่แหละครับช่องขวานี่แหละครับช่องขวาแล้วก็รถของเรามันอยู่ก้ำกึ่งอ่ะผมจะออกไปทางซ้ายเลนซ้ายมันก็บ่ได้เพราะรถใส่ก้นมาเนี่ยครับ
อะไร อะไรอะไร
ผมเบรกอะไรหันมาครับ
เอาเบรก
เบรกแล้ว
ไม่รู้ ผมกำลังจะไปร้องกวาง ผมแวะมานี่ก่อน